ตอนที่ 1509 เมื่อรู้ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันไม่เอื้ออำนวยต่อพวกเขา บรรพบุรุษทั้งสามของทางราชวงศ์จึงได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด พร้อมทั้งหันหลังและพุ่งหนีออกไปโดยไม่ลังเล ฉากที่เห็นนี้ย่อมทำให้ผู้คนถึงกับตกตะลึง สามบรรพบุรุษของทางราชวงศ์ซึ่งอยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริง กลับล่าถอยออกไปทั้งๆแบบนี้เนี่ยนะ นี่สามนิรันดร์แท้จริง ล่าถอยเพราะเขตแดนอนันตกาลเนี่ยนะ แม้ทั้งสามนั้นจะทรงพลังเป็นอย่างมาก แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ และใบหน้าของพวกเขาก็ได้แต่ดูน่าเกลียดขึ้นมาทันที ซึ่งนี่จึงทำให้พวกเขารู้สึกอัปยศอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยังไม่กล้าที่จะรั้งอยู่ที่นี่อีกต่อไป พร้อมกับล่าถอยออกไปโดยไม่ลังเล อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาต่อมานั้นกลิ่นไอแห่งความตายได้ถูกปลดปล่อยออกไปรอบทิศทาง พร้อมกันนั้นตาประทับมังกรได้ดึงเอากลุ่มก้อนพลังงานความตายอันยิ่งใหญ่ขึ้นมาจากหลุมดำนั้น และเข้าปิดกั้นทางล่าถอยของทั้งสามชายชราโดยทันที ตอนแรกข้าให้พวกเจ้าไป พวกเจ้ากลับไม่ไป แต่ตอนนี้พวกเจ้าจะไป มันก็คงจะสายไปแล้วล่ะ หลินเทียนได้กล่าวออกไป กลิ่นไอแห่งความตายที่ปลดปล่อยออกมานั้น มันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก ถึงขั้นทำให้อุณหภูมิโดยรอบพื้นที่แห่งนี้ลดต่ำลงโดยทันที และการล่าถอยของสามนิรันดร์แท้จริงก็ได้ถูกปิดกั้นเอาไว้ พร้อมกับทำให้ใบหน้าของพวกเขาผันซีดลงในทันที นี่เจ้าคิดจะจับตัวพวกข้างั้นหรือ หืม จับตัวพวกเจ้า พวกเจ้าคิดมากเกินไปแล้ว หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ข้ากำลังจะจัดการกับพวกเจ้าต่างหาก จงตกตายลงในที่แห่งนี้ซะ นิรันดร์แท้จริงทั้งสามของทางราชวงศ์ได้แต่มีสีหน้าเย็นชาในทันที หลังจากที่ได้ยินคำพูดเหล่านี้ ซึ่งมันก็ทำให้บรรพบุรุษที่ 6 ได้กล่าวเย้ยหยันออกมาว่า เจ้าอย่าได้ทะนงตนให้มันมากเกินไปนัก กลุ่มก้อนพลังงานแห่งความตายอันยิ่งใหญ่ได้กวาดออกไปรอบพื้นที่ ซึ่งทำให้คำพูดของชายชราพลันหยุดลงในทันที หลินเทียนได้ก้าวออกไปหนึ่งก้าวพร้อมกับตาประทับมังกรที่แผ่ออกไปโดยรอบ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น มันก็ได้ดึงเอากลิ่นอายแห่งความตายขึ้นมาจากหลุมดำนั้นอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะประสานมือเข้าหากัน ก่อนจะปรากฏมังกรยักษ์3ตัวที่รวมตัวขึ้นจากพลังแห่งความตาย ซึ่งมันมีความยาวกว่า100 ฟุต ซึ่งทั้งหมดก็ได้พุ่งโจมตีออกไปทางชายชราทั้งสาม ทันใดนั้นพื้นที่โดยรอบก็ถึงกับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง มังกรแห่งความตายทั้งสามได้ปลดปล่อยกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ไม่ว่าพวกมันจะผ่านไปยังที่แห่งใด อากาศโดยรอบก็ล้วนแต่ถูกกัดกร่อน สามนิรันดร์แท้จริงของทางราชวงศ์ได้แต่สั่นสะท้านไปในทันที เพราะในเวลานี้กลิ่นอายแห่งความตายที่หมุนวนอยู่รอบมังกรตัวใหญ่ยักษ์ทั้งสามมันน่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก เพราะหลินเทียนเพิ่งจะดึงพลังแห่งความตายนั้นออกมา และกลิ่นอายที่ปลดปล่อยออกมาจากตัวของมังกรนั้น ก็ได้แต่ทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นไหว และในตอนนี้ทางหนีก็ถูกปิดกั้น พวกเขาจึงไม่ลังเลใดๆ ที่จะสังเวยสัจธรรมของพวกเขาออกมาพร้อมๆกัน เพื่อทำการตั้งรับการโจมตีของมังกรแห่งความตายทั้งสามก่อนที่พวกเขาจะแยกตัวออกไปยังสามทิศทาง เพื่อเบี่ยงหลบการโจมตีของมังกรแห่งความตายทั้งสามเสียงมิติโดยรอบได้แหลกสลาย ระหว่างที่หลินเทียนปรากฏขึ้นตรงหน้าของบรรพบุรุษที่ 6 ซึ่งมันก็ทำให้สีหน้าของบรรพบุรุษที่ 6 ได้เปลี่ยนไปในทันที พร้อมกับความรู้สึกประหลาดใจ ที่หลินเทียนมาปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าของเขาอย่างกระทันหัน พร้อมกับเสียงกระบี่คำรามที่ส่งออกมาจากมือขวาของหลินเทียน ซึ่งพวกมันถูกควบแน่นขึ้นจากกลิ่นอายแห่งความตาย พร้อมกับถูกล้อมรอบไปด้วยตาประทับมังกร แล้วจากนั้นเขาจึงได้ฟาดฟันออกไปอย่างไร้ปราณี คลื่นกระบี่เล่มนี้มีความเร็วเป็นอย่างมาก จึงทำให้บรรพบุรุษที่ 6 ไม่สามารถหลบเลี่ยงหรือป้องกันได้ จึงได้ถูกฟาดเข้าไปเต็มๆ พร้อมกับเลือดที่สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ ชายชราได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธแค้น พร้อมกับร่างวิญญาณที่หอบเอาเลือดเนื้อออกไปในระยะไกล เพื่อทำการก่อกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าจะถอยไปไหน หลินเทียนได้กล่าวขึ้น โดยที่เขาไม่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้หลบหนีเลยแม้แต่น้อย พร้อมกันนั้นกระบี่สีดำทมิฬก็ได้พวยพุ่งขึ้นมาจากหลุมดำนั้น พร้อมกับปลดปล่อยกลิ่นอายทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวออกมา พร้อมกับเข้าปิดกั้นทางหนีของชายชราเอาไว้อย่างสมบูรณ์ ฟุบฟุบฟุบ ในชั่วพริบตาร่างของชายชราก็ได้ถูกเจาะทะลวง โดยคลื่นกระบี่สีดำเหล่านี้ พร้อมกับอีกฝ่ายที่ปลดปล่อยเสียงร้องอันน่าสังเวชออกมา หายไปซะ หลินเทียนได้ส่งเสียงขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับดาบแห่งความตายที่ยังไม่จางหายไป ซึ่งในขณะเดียวกัน เขาก็ได้ผสานรวมสัจธรรมรายชื่อของตนเข้าไปในดาบนั้นด้วย และจากนั้นจึงได้ทำการฟาดฟันออกไปอย่างร่างวิญญาณของชายชราที่เกิดรอยแตกร้าว และทำให้ร่างวิญญาณของอีกฝ่ายแหลกสลายกลายเป็นประกายระยิบระยับ ซึ่งฉากนี้ก็ได้แต่ทำให้ผู้บ่มเพาะในที่แห่งนี้ได้แต่สั่นสะท้านไปตามๆกัน ว่าบรรพบุรุษที่ 6 ของทางราชวงศ์เขาตายแล้วอย่างนั้นหรือ นี่ทุกคนในที่แห่งนี้ได้แต่ตกตะลึง บรรพบุรุษแท้จริงของทางราชวงศ์ที่กำลังจะตัดผ่านไปยังระดับกลางของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง ซึ่งแทบจะไร้ผู้ต่อต้าน แต่ตอนนี้เขากลับถูกสังหารลงอย่างง่ายดาย ยิ่งไปกว่านั้นยังถูกสังหารโดยผู้ฝึกฌานที่อยู่ต่ำกว่าเขตแดนใหญ่ บางคนได้แต่มองไปทางหลินเทียน และอดที่จะทำให้หัวใจของพวกเขาสั่นสะท้านไปไม่ได้ เพราะด้วยระดับการบ่มเพาะของหลินเทียนกลับสามารถจัดการกับเขตแดนนิรันดร์แท้จริงได้ ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้นที่ใต้ต้นไม้แห่งชีวิตจระเข้เบญจธาตุและเสือไต้ซูก็ยังอดที่จะรู้สึกประหลาดใจไม่ได้ การจัดการกับนิรันดร์แท้จริงได้ในเวลาสั้นๆ พลังแห่งความตายในหลุมดำนั้นมันช่างน่ากลัวจริงๆจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น ซึ่งมันก็รู้ดีว่าการที่หลินเทียนสามารถจัดการกับเขตแดนนิรันดร์แท้จริงของทางราชวงศ์ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วนั้น มันเป็นผลมาจากพลังแห่งความตายที่อยู่ในหลุมดำนั่น ซึ่งมันน่ากลัวมาก ถึงขั้นแม้แต่นิรันดร์แท้จริงขั้นปลายก็ยังไม่สามารถต่อกรได้ และด้วยผู้เชี่ยวชาญนับล้านคนที่ตกตายในที่แห่งนี้ จึงทำให้พลังแห่งความตายในที่แห่งนี้น่ากลัวเป็นอย่างมาก ในอีกด้าน บรรพบุรุษทั้งสองของทางราชวงศ์สีหน้าของพวกเขาก็ดูน่าเกลียดเป็นอย่างมาก พร้อมกับความรู้สึกโกรธจัดที่ถูกแสดงออกมาทางสีหน้า บัดซบ เจ้ากล้าดีไง ถึงได้ลงมือสังหารบรรพบุรุษของพวกเรา บรรพบุรุษแท้จริงที่สี่ได้ส่งเสียงคำรามเข้าใส่หลินเทียน เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน บรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริง3คนของพวกเขา ก็เพิ่งถูกสังหารไป และตอนนี้พวกเขายังสูญเสียเขตแดนนิรันดร์แท้จริงไปอีกหนึ่ง ซึ่งทำให้ชายชราในตอนนี้รู้สึกโกรธจัดเป็นอย่างมาก นี่เจ้ากำลังล้อเล่นหรือไง พวกเจ้าทั้ง3คนต้องการจะฆ่าข้า แต่ข้ากลับไม่สามารถฆ่าพวกเจ้าได้งั้นหรือ นี่สมองของเจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า หลินเทียนได้หันมาออกไปทางชายชราคนนี้ พร้อมกับตอบกลับด้วยคำพูดแดกดัน และหลังจากที่เขาหยุดไปชั่วครู่ เหมือนว่าเขาจะคิดอะไรบางอย่างได้ จึงได้พูดขึ้นมาว่า เมื่อไม่นานมานี้ ดูเหมือนว่าเชื้อสายของพวกเจ้าจะสูญเสียผู้อาวุโส เขตแดนอนันตการ9คน และบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริงอีก3คนในวันเดียวกันใช่หรือไม่ อะไรนะ ทางราชวงศ์สูญเสียผู้อาวุโส และบรรพบุรุษในวันเดียวกันงั้นหรือ นี่ข้าไม่เห็นเคยได้ยินเรื่องราวพวกนี้มาก่อนเลย ในสถานที่แห่งนี้ ฝูงชนจึงได้พากันตกตะลึงไปกับคำพูดของหลินเทียน และไม่เคยมีใครเคยได้ยินเรื่องราวเหล่านี้มาก่อน และแม้แต่บรรพบุรุษที่4และ5ของทางราชวงศ์ก็ยังตกตะลึงกับคำพูดนี้ของหลินเทียนเมื่อครู่ การตายของผู้อาวุโสที่อยู่ในเขตแดนอันตการ9คน และบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริงอีก3คน เป็นสิ่งที่พวกเขารับรู้จากการมอดดับของตะเกียงวิญญาณ ซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้ถูกแพร่กระจายออกไปยังโลกภายนอก และมีเพียงบุคคลสำคัญบางคนในราชวงศ์เท่านั้นที่รับรู้เรื่องนี้ แต่หลินเทียนกลับรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไงกัน ข้ารู้ได้ยังไงนะหรือ หลินเทียนได้หันมาออกไปยังบรรพบุรุษทั้งสอง พร้อมกับรอยยิ้มจางๆ เพราะคนเหล่านั้นถูกฆ่าสังหารยังไงล่ะ ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ถูกปล่อยออกมา กลุ่มผู้คนในที่แห่งนี้ก็ล้วนแต่ตกตะลึงอีกครั้ง ซึ่งแต่ละคนก็ถึงกับอ้าปากค้างและหมดคำพูดไป หลังจากที่หลินเทียนทำการสังหารหยานซ่งหวังได้ไม่นาน เขาก็ได้สังหารผู้อาวุโสอีก9คน และยังรวมไปถึงบรรพบุรุษที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์แท้จริงไปอีก3คน ซึ่งในวันนี้มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่หลินเทียนได้สังหารเขตแดนนิรันดร์แท้จริงไป โดยระดับพลังของเขาที่อยู่ในเขตแดนอันตการ เพราะก่อนหน้านั้น เขาก็เคยสังหารเขตแดนนิรันดร์แท้จริงไปแล้วกว่า3คน เจ้าทำเรื่องนี้งั้นหรือ บรรพบุรุษแท้จริงที่4และ5ถึงกับอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้าน พร้อมกับดวงตาของทั้งคู่ที่ปลดปล่อยจิตสังหารออกมาอย่างน่าสะพรึงกลัว ข้าเป็นคนสังหารพวกเขาเอง หลินเทียนได้มองออกไปยังทั้งสองคน พร้อมกับใบหน้าที่ยังคงแสดงรอยยิ้ม และน้ำเสียงที่ราบเรียบ เป็นไง พวกเจ้ารู้สึกแปลกใจงั้นหรือ การแสดงออกและคำพูดดังกล่าวทำให้บรรพบุรุษแท้จริงที่ 4 และ 5 ของทางราชวงศ์แทบจะระเบิดพลังออกมาด้วยความโกรธ เอเดรัจฉาน เจ้ากล้าดีไง ชายชราทั้งสองคนได้ส่งเสียงคำรามออกมา ในเวลานี้พวกเขาไม่สงสัยในคำพูดของหลินเทียนแม้แต่น้อย เพราะประการแรกการตายของผู้อาวุโสและบรรพบุรุษของพวกเขา เป็นความลับที่รู้กันในเฉพาะบุคคลระดับสูงของทางราชวงศ์เท่านั้น แต่หลินเทียนที่เป็นคนนอกกลับสามารถรู้เรื่องนี้และพูดมันออกมาได้อย่างปกติ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือสำหรับหลินเทียนที่สามารถสังหารเขตแดนนิรันดร์แท้จริงลงได้ด้วยการบ่มเพาะเพียงแค่นี้ มันก็คงไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะสังหารผู้อาวุโสและบรรพบุรุษของพวกเขาลงได้ ทั้งสองได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความโกรธพร้อมกับดวงตาที่เบิกกว้าง และจ้องมองไปทางหลินเทียนด้วยจิตสังหารอันแรงกล้า ทันใดนั้นพวกเขาก็สังเวยทักษะเทวะของเขตแดนนิรันดร์แท้จริง รวมถึงสัจธรรมของพวกเขาออกมาพร้อมๆกัน ซึ่งมันได้ปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมาก และทันใดนั้นทั้งสองจะได้เคลื่อนตัวเข้าไปใกล้กับหลินเทียน พร้อมกับความโกรธที่ปะทุออกมา จนลืมไปว่าหลินเทียนสามารถควบคุมกลิ่นอายแห่งความตายที่น่าสะพรึงกลัวในสถานที่แห่งนี้ได้ ซึ่งมันก็ทำให้หลินเทียนหันมองออกไปยังสองคนที่กำลังพุ่งเข้ามา พร้อมกับมุมปากที่ยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย ก่อนที่มือซ้ายของเขาจะสร้างตาประทับมังกรขึ้นมาปกคลุมเอาไว้ พร้อมกับเสียงคำรามของมังกร หมื่นมังกรสังหาร เขาได้พูดออกมาด้วยรอยยิ้มจางๆ เมื่อคำพูดของเขาจบลง พื้นที่โดยรอบก็ได้สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เหมือนกับมีมังกรยักษ์นับหมื่นตัวที่พวยพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน ซึ่งแต่ละตัวมีความยาวประมาณ100 ฟุต ซึ่งทุกตัวก็ได้ปลดปล่อยกลิ่นอายแห่งความตายที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ซึ่งทำให้สถานที่แห่งนี้เหมือนกับเป็นเขตแดนของหมื่นมังกร ทันใดนั้นเสียงบทขยี้ก็ถูกส่งออกมา พร้อมกับสัจธรรมนิรันดร์แท้จริงของบรรพบุรุษที่ 4 และ 5 ของทางราชวงศ์ก็ถูกบทขยี้อย่างพร้อมเพรียง จากนั้นมังกรนับหมื่นตัวก็ได้พวยพุ่งออกไป พร้อมกับกลิ่นอายที่น่าสะพรึงกลัว และบทขยี้ร่างของพวกเขาทั้งสองลงโดยตรง หมอกเลือดได้สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ ฉากดังกล่าวทำให้กลุ่มผู้ฝึกตนในสถานที่แห่งนี้รู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่นอย่างพร้อมเพรียง แม้แต่จระเข้เบญจธาตุและเสือไต้ซูที่อยู่ใต้ต้นไม้แห่งชีวิตก็ยังอดสั่นไปไม่ได้เมื่อมองเห็นฉากดังกล่าว คัมภีร์ฝังมังกรมันน่ากลัวจริงๆจระเข้เบญจธาตุได้แต่ตัวสั่นสะท้าน ในเวลานี้มันและเสือไต้ซูได้ทำการหยุดการบ่มเพาะลงชั่วครู่ ซึ่งพวกมันทั้งคู่ต่างก็เฝ้าดูการต่อสู้ของหลินเทียนอย่างตั้งใจ ระยำเอ๋ยเสียงคำรามที่โกรธจัดได้ถูกส่งออกมาจากพางบรรพบุรุษแท้จริงที่ 4 และ 5 ของทางราชวงศ์ ซึ่งพลังทำลายนี้ได้ทำให้ร่างวิญญาณของพวกเขาเกิดรอยแตกร้าว พร้อมกันนั้นยังใช้พลังห่อหุ้มเลือดเนื้อเอาไว้ เพื่อจะก่อกายหยาบขึ้นมาอีกครั้ง